ตัวนี้คือเหมือนรับปุ๊บแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่เนี่ยครับ แล้วก็เอาเนี่ยเอาเอาไฟจากแบตเตอรี่ครับ เสียบ เสียบเข้าตัว ตัวขยายครับผม
ฮัลโหลดูดิฮัลโหลดูดิฮัลโหลดูดิฮัลโหลฮัลโหลดิฮัลโหลฮัลโหลอาจารย์ฮัลโหลกันฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
อ่าผู้หญิงฮัลโหลอ่าบอกชื่อบอกชื่อชื่ออะไรครับ
ครับนี่ชื่ออะไรครับ
อย่ากลัวดิไม่ช็อตไม่ช็อตชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับน้องครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ฮาร์ด
ชื่ออะไรนะฮาร์ด
ฮาร์ดฮาร์ดใช่ไหมฮาร์ดมาจากเรียนอะไร
ฮาร์ดครับฮาร์ดครับ
แสนตอครับ
ครับด้วยครับด้วย
โรงเรียนอะไรนะครับ
แสนตอครับ
แล้วพ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร พ่อชื่ออะไร
น้องน้องคนนี้ชื่ออะไร
ไม่บอก
กิ๊ฟค่ะ
กิฟ
ชื่อจริงดิชื่อจริงดิชื่อจริงชื่อจริงชื่อจริงชื่ออะไร
มาจากเรียนมาจากโรงเรียนเดียวกันใช่ไหมครับ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เด็กหญิง
สุกัญญาสุขเทียค่ะ
อ๋อแล้วเรียนอยู่ปอะไรครับเนี่ย
ชั้นบนหรือชั้นล่างหรือชั้นไหน ชั้นไหน ชั้นบนหรือชั้นล่าง ชั้นล่างนะ
น้องนี้ชื่ออะไรครับ
แก้ว
ชื่อชื่อจริงครับ
ดารุณีจากแก้ว
อยู่อยู่ปอยู่ปอะไรครับ
อยู่ชั้นไหน
อยู่ปอะไรครับ
ปสอง
ป ปอะไรนะครับ สองนับอะไรครับ
สองเฉยๆค่ะ
เอาไม่เอามีห้องเดียวเหรอครับ
ประสองเฉยๆอ่ะคนนี้คนนี้
น้องคนนี้ครับ
ชื่อม่อนค่ะ
เด็กหญิงเด็กหญิง
เด็กหญิงชวรัตน์มูลอา
อ๋อ
อยู่อยู่ปอะไรครับ
ปสองค่ะ
โรงเรียนโรงเรียน
อ๋อโรงเรียนอะไรครับโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนวัดแสนตอค่ะ
อ๋อครับผม
ครับครับครับ
ครับ
คือคือตรงนี้ถ้าถ้าถ้าเขาจะทำเนี่ยเขาจะไปจะเขาผมจะบอกให้เขาไปไปกับหลวงพ่อด้วยไงครับ
ผม นายประกอบอัยธร ว่องมัญญาเจริญ ทำงานอยู่ที่อำเภอสามโคก ปทุมธานี โรงเรียนสี่แยกบางเตย ในภาวะน้ำท่วมครั้งนี้หนักมาก ที่โรงเรียนผมเนี่ยท่วมถึงประมาณเกือบสามเมตร ต้องอยู่ชั้นสองอย่างเดียว
คืออาจารย์ท่านบอกว่าถ้าค่าไฟมันแพง
เอ่อ แล้วมีปัญหาเรื่องเรื่องไฟ
ตัวของอาจารย์เอง
น้ำประปา
ทำถวายด้วยนะครับ
สิ่งที่ช่วยเราได้มากก็คือ
ไล่ไล่ เป็นพระธาตุทั้งหมด
โซลาร์เซลล์นี่แหละ
เพราะว่า
ที่เราสามารถที่จะ
ไอ้พระธาตุเนี่ย
ใช้แสง
อยากให้เปิด
ใช้แสงอาทิตย์เนี่ย
โดยที่ใช้พลังงาน
มา
เลยโดยไม่ต้อง
ชาร์จได้ เช่นมือถือ
จะไม่มี
แล้วก็แชร์ใส่แบตไว้
สรุปแล้วสรุปแล้วไปฝึกมาตั้ง
ใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรวบรวม
กี่รอบในทุกเที่ยวเลยมั้งเนี่ย
ก้าวครับ มาอะไรเที่ยวเลย
ไปฝึกโซล่าหลายเที่ยวเลยจนเป็นแล้วนะตอนนี้ได้ใช้จริงนะ
ครับ ใช้จริงครับตอนนี้มีประโยชน์มากเลย
ครับผม
ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วย
ถ้า
แล้วก็
ครับ
เวลาไฟดับนี่ปัญหาไม่มีเลย
ครับ
มีแสงสว่างใช้อย่างเพียงพอ
นะมีมี ยู พี เอส ก็เปิดอะไรได้
ครับ ครับมี ยู พี เอส เปิดพัดลมอะไรต่ออะไรได้ แก้ร้อนได้
อ่า
สบายสบายอยู่ไม่เดือดร้อนเลย จะมีก็ว่าสัญจรไปมาลำบากนิดนึงแต่เรื่องอื่นไม่ได้เดือดร้อนครับ
ได้นะ
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นันภักดีครับ
ไม่ต้องขอบหรอก
ที่ได้ให้ความรู้ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์เนี่ยมามาตลอด
เดี๋ยวหลังน้ำท่วมจะไปสอนที่โรงเรียนให้นะนัดนัดไว้เลยนะ
ครับ ครับ
ประมาณมกรานะไปสอนเด็กให้ทำให้รู้เห็นกันเลย
ครับ มกราผมเปิดได้หรือเปล่าไม่รู้เลย
ไม่รู้แต่หลังน้ำท่วมกันแล้วกัน
ของผม ของผมลุ่มมากเลย
หลังน้ำท่วมกันแล้วกัน
ครับ
แล้วเบอร์โทรอาจารย์อะไรเบอร์ขอเบอร์อีกทีนะครับ
และ ศูนย์แปดห้า
แปดใช่ไหมครับ
สองหกศูนย์ศูนย์
ครับ
สองเก้าสอง
ครับ อันนี้คือรับพลังไฟอาทิตย์เลย อันนี้แหละ
ไม่ต้องไม่ต้องเสียบปลั๊กคือไม่ได้เสีย
ครับฮัลโหลครับ ครับ อันนี้นะครับ เสร็จแล้ว
แค่นี้ครับ
ครับ อ่าแล้วสังเกตนะครับว่าดูว่ามันก็จะมีเป็นนะไฟนะฮะเมื่อเวลาค่ำค่ำคืนใช่ไหมครับ ที่ไม่มีแสงเราสามารถใช้ตรงนี้ครับแทนแสงไฟ แล้วนะครับ ในกรณีที่อุปกรณ์มือถือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับก็จะมีตัวนี้ครับที่สามารถจะช่วยชาร์จนะครับ เก็บพลังงานไว้ แล้วก็ช่วยชาร์จมือถือให้กับคุณ
มันมีประโยชน์ตรงที่มันไม่มีกระแสไฟฟ้า
อ๋อนี่
ถ้ามีอะไรถาม ถามได้ถามได้
ผมก็ยังมองมองประโยชน์มันเออ เราอยู่ในที่ตรงนี้เราชาร์จกับไฟฟ้า
มาหรือเปล่า มา กล่องเลยล่ะ มา มั้งนะ ก็ต้องมีตังค์เรียนพี่ถึงจะเรียนได้ไม่มีตังค์ให้เรียนฟรี
นั่นแล้วก็ที่เนี้ย
จะชวนไปออกรายการช่องสิบสาม
มาด้วยกันครับ ก็เป็นอาสาอยู่
เป็นไงครับทำเป็นยังครับ
ช่วยทำโซลาร์เซลล์
อ่าลองทำให้ลองทำให้เสร็จสักตัวนะครับ จะได้ไปช่วยผู้ประสบภัย
เราจะมีบรรจุแนวคิดให้อยู่ เพราะว่าเราอย่างนั้นที่นี่เราใช้เป็นศูนย์ฝึกให้คนพึ่งกันเองตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ได้จบเกษตร
แม่มายัง เจอแม่ยัง เอาแม่ไปนอกยังไม่กลับใช่ไหมแล้วพ่อมายัง
อันนี้เป็นตัวอย่าง